ค่ะสำหรับวิดีโอชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่สอง ครูก็จะพูดถึงเรื่องของการสร้างหน้าเว็บนะคะ เรากลับไปดูที่การออกแบบของเว็บบล็อกนะคะ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของการแก้ไขของเว็บบล็อกนะคะ นักเรียนจะพบว่าตรงเมนูด้านซ้ายมือเนี่ย ก็จะมีเมนูของการสร้างบทความใหม่ จะกลับไปดูบล็อกกันก่อนนะคะ บล็อกของเราก็คือตอนนี้เดิมเนี่ยเราสร้างไว้สองบทความก็คือกิจกรรมโฮมรูมวันที่ ยี่สิบ และกิจกรรมวันไหว้ครูนะคะ วันนั้นที่ครูสอนก็คือสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบ เหมือนกันนะคะ วันนี้ถ้าครูคลิกเลือกสร้างบทความใหม่ ก็หมายถึง การสร้างโพสต์ใหม่ หรือบันทึกเรื่องราวหรือเหตุการณ์ใหม่ๆนะคะ สมมติครูใส่กรรมจิตศึกษาใส่เป็นการทดสอบนะคะไม่แชร์ใน Google Plus นะคะ ก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่สามโพสต์ เราคลิกที่ดูบล็อกนะคะ ก็จะมีกิจกรรมขึ้นมาอีกหนึ่งกิจกรรม หรือโพสต์ขึ้นเป็นโพสต์ที่สาม เราจะโพสต์ทุกวันก็ได้นะคะ ถ้าเราโพสต์ทุกวัน เรามีเรื่องราวทุกวัน เราก็สามารถไปที่เพิ่มบทความใหม่นี่ก็คือการแก้ไขนะคะ กลับเข้าไปแก้ไข เราจะไปเพิ่มรูปภาพ หรือเพิ่มข้อความได้เรื่อยๆนะคะ ทีนี้ความแตกต่างระหว่างหน้าเว็บนะคะ หมายถึงหน้าเว็บเนี่ยก็จะใช้ในการเก็บข้อมูลที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะคะยกตัวอย่างเช่นครูจะลองสร้างหน้าเว็บใหม่ ชื่อว่า รู้จักทหก ตอนนี้ครูกำลังกำลังจะใส่ประวัติของโรงเรียนทหกลงไปนะคะ ครูก็เลยคิดว่าถ้าใครที่เข้ามาในดูบล็อกของเรานะคะ เขาก็จะเห็นโพสต์ที่เราขึ้นทุกวันเกี่ยวกับโรงเรียน แต่ประวัติของการรู้จักทหกเนี่ย ก็จะไม่เปลี่ยนแปลง เราควรจะเก็บมันไว้เป็นหน้าเว็บนะคะ ครูไปเอาข้อมูลมาจากเว็บของโรงเรียนนะคะ ครูก็คัดลอกมา สมมติว่าเราเตรียมข้อมูลไว้ละ เราก็วางลงไปนะคะ แต่จริงๆแล้วตรงนี้ต้องมีการปรับแต่งไม่ให้มีการใส่ จะมีรูปแบบเดิมของเอกสารอยู่ ซึ่งเดี๋ยวครูจะสอนต่อไปนะคะ ตอนนี้เนี่ยให้เราลองแทรกข้อความลงไปเพื่อที่จะสร้างหน้าเว็บดูก่อนนะคะ แล้วก็คลิกที่เผยแพร่ อันนี้คือส่วนของหน้าเว็บใหม่นะคะ แล้วก็ส่วนของบทความใหม่ก็อยู่ตรงนี้จะแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่บล็อก ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นก็คือเราจะเห็นเฉพาะบทความนะคะ แต่เราไม่เห็นหน้าเว็บ เพราะว่าหน้าเว็บก็เปรียบเสมือนกับเว็บที่เว็บเพจที่จะเก็บข้อมูลที่ไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลง ทีนี้เวลาที่เราต้องการจะให้มันโชว์บนบล็อก เราก็จะมีรูปแบบในการโชว์ดังต่อไปนี้นะคะให้นักเรียนไปที่แม่แบบ ไปที่รูปแบบนะคะ รูปแบบตรงนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าอันนี้คือรูปแบบที่สัมพันธ์กับบล็อกของเรา ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นแบนเนอร์หรือ header นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหา ก็จะมีส่วนที่อยู่ด้านข้างนะคะ ส่วนที่เป็น footer ก็คือส่วนที่อยู่ด้านล่าง ก็จะสัมพันธ์กันกับรูปแบบของเรานะคะ นี่ก็คือ header ต่างๆนะคะ นักเรียนก็ลองเปลี่ยนแล้วก็ลองปรับแต่งดูนะคะว่าถ้านักเรียนเพิ่มตรงนี้ปั๊บ แล้วก็เพิ่มในส่วนอะไรเพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วก็สังเกตนะคะเราสามารถเรียนรู้ได้ด้วยการทดลองทำแล้วก็สังเกตสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ตอนนี้คุณครูจะเพิ่ม หน้าเว็บ แล้วก็จะคลิกเข้าไปหน้าเว็บโดยการใช้เมนูนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูก็ต้องใช้การเพิ่ม gadget gadget ก็คือส่วนที่เพิ่มเติมเพื่อให้เรา ใส่การทำงานต่างๆเพิ่มขึ้นเพื่อให้เว็บบล็อกของเราน่าสนใจนะคะ ตอนนี้คุณครูก็จะ ไปเลือกที่ สังเกตเห็นว่ามี หลาย gadget มากๆเลยนะคะที่เราจะได้ใช้ได้แก่สไลด์โชว์การ feed สถิติของบล็อกแล้วก็สามารถใส่ได้นะคะ เมื่อกี้ครูคลิกเลือกที่หน้าเว็บนะคะเมื่อกี้ครูบอกครูสร้าง เว็บ ที่ชื่อว่ารู้จักทหก แล้วครูบอกว่า ปกติแล้วเนี่ย หน้าเว็บเนี่ยมันจะให้ครั้งอ่ามันจะให้ default ก็คือค่าปกติก็คือจะเป็นหน้าแรกแต่เราไม่แสดงนะคะเราจะให้แสดงหน้าเว็บที่ชื่อว่ารู้จักทหกนะคะให้เป็นเมนู ครูลองบันทึกดูนะคะ แล้วก็ดูที่บล็อก ตอนนี้ หน้าเว็บของเราเมื่อกี้ เราจะสร้างเมนู เพื่อที่จะคลิกเข้าไปในหน้าเว็บของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของ ประวัติ ที่เป็นหน้าเว็บตรงนี้เปลี่ยนได้นะคะก็จะสามารถที่จะขยาย แล้วก็ลดตัวอักษรต่างๆหรือขยายหน้าของการแสดงผลของเว็บบล็อกของเราได้นะคะสังเกตว่าตรงนี้ก็จะเป็น คลังบทความ แต่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น หน้าของเว็บที่เราลิงก์เข้าไปนะคะเรากลับไปที่ หน้าของกิจกรรมจิตศึกษา ก็แสดงผล ของหน้ากิจกรรมนั้นๆนะคะ ก็ แยกชัดเจนระหว่างโพสต์ บทความหรือการโพสต์หน้าเว็บนะคะ ทีนี้กลับไปที่การออกแบบใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไปที่รูปแบบนะคะ ที่เราบอกว่าเราได้ทำการแทรก เมนูแล้วลิงก์ไปยังหน้าของเว็บนะคะ ตรงนี้ เราสามารถที่จะเพิ่ม เพิ่มในส่วนของ ถ้าจะเป็นเรื่องของ ฝั่งนี้นะคะครูจะเพิ่มตรงนี้ก่อนก็ได้เนาะเพิ่ม จำนวนของผู้ที่เข้ามาชมเว็บบล็อกของเรานะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ นี้เราเจอสถิติของบล็อกเราก็เพิ่มเข้าไป จะเพิ่มในรูปแบบไหน ก็กดครูเลือกแบบนี้นะคะ เลือกที่มีเส้นกราฟแล้วก็จำนวนแล้วก็กดบันทึก ที่เราบอกเราเพิ่มตรงนี้นะคะดังนั้นที่สไลด์บาร์ด้านขวา ก็จะมี จำนวนการดูหน้าเว็บของเราเพิ่มขึ้นนะคะ นักเรียนก็กลับไปดูที่บล็อก เราก็จะพบว่ามี ตัวเลขที่แสดงจำนวนของการดูหน้าเว็บนะคะ นี่ก็คือความแตกต่างระหว่าง คลังบทความของบล็อกกับในส่วนของเมนูนะคะเราก็สามารถเพิ่มต่อได้ตัวอย่างเช่นประวัติของผู้เขียนบล็อก ก็คือไปเพิ่มหน้าเว็บ นะคะแล้วก็ลิงก์มาที่ ประวัติของผู้เขียนบล็อกนะคะนักเรียนลองกลับไปทำดูนะคะ สำหรับคลิปตอนนี้ ก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ